ขออนุญาตเจ้าของนะคะ <coughs> ก็จะมีเสียงแบบว่า วิดวัดกวิดกาด เขากำลังถามมันว่ามันได้วิชานี้มาจากไหนมาเนี่ยวิชาการถักแบบเนี้ย
แม่มากินน้ำข้างหู
เนาะ
แม่ลืมให้แม่ทิพย์ดูหู เดี๋ยวก่อนนะ
มันเกี่ยวอะไรกับแม่ทิพย์ดูหู
กูพูดอะไรกูลืมเลย กำลังถามมันว่าได้วิชาอีมาจากไหนมากูกะฮาดกูกะอันร้องพอนะมึง ซ้ายปั้นขวาขวาปั้นซ้ายลุ่มบนดึงอย่างหัวอีกู
ฉีดนะจะอมฉีดให้ฉีดเองไม่
ทำมากี่ปีแล้ว
7 ปี
ออมก็ฉีดกับออมเล่นได้เนาะ
ดูดิ โอ้ยทุกคน
ว่าเจ็บที่ตัวที่อาบน้ำอ่ะ
ถ้ามีคนมาขอสอนเนี่ยขอให้สอนสอนเขาปะ
สอนได้ค่ะ
ชั่วโมงละกี่บาท
อันนี้ก็แล้วแต่หัวช้าหัวเร็ว
อ๋อต้องอยู่ที่คนด้วย
ค่ะ
แต่เนี่ยมึงถ้าคนหัวจ้าหัวเร็วแต่ยังอันยังกูเนาะหัวจ้าไอ้น่ะมึงงงอยู่ฮะเนอะ งงก็ว่าอันปิ้นหน้าปิ้นหลังอยู่เนี่ย นี่ใส่หนัง แบบนี้ กินเหมือนกันนะเนาะ
หนังขอบ
แม่ยกมาอย่างเท่เลย ยกมาหัว
แชร์ไปที่อัน <coughs> ทุกคนติดตาม เพื่อนได้นะ เดี๋ยวจะแชร์ลงให้แล้วก็ไปติดตามกันเด้อ <coughs> แล้วเด็กๆก็เล่นกัน ดู นู่น <coughs> ไม่รู้เอาอะไรมาเกิดกันนักหนาอันนี้ก็แฝด ลูกของฉันก็แฝด <laughs> อันนี้โสด <laughs> ไม่ต้องบอกว่าคนถ่ายโสดหรือเปล่า
คนถ่ายก็โสด
<laughs> ถักยังไงให้โสด
มาจากพี่เติมน้ำอ่ะ
ถักทั้งวันทั้งคืน
<laughs>
ถักทั้งวันทั้งคืนนะคะ ถึงจะได้ความโสดมาค่ะ เพราะเราไม่มีเวลาให้สามีนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
มันเป็นแบบนี้นี่เอง ใครอยากโสดเด้อ มารับถักซะมึง <laughs> มาเรียนถักหนังใช่
มาเรียนถักหนัง มาเรียนถักสายกระเป๋านะคะ จะได้โสดค่ะ
ฝากอะไรหน่อยไหมคะ
ฝากติดตามเพจ QR
เครื่องหนัง
เครื่องหนังด้วยนะคะ
เพจตัวเองก็ลืมชื่อน่ะ <laughs> เบอร์โทรติดต่อทั้งหมดก็ไปดูในเพจได้นะจ๊ะทุกคนที่รัก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะไปลงไว้ให้นะคะ
ทั้งหลาย โอเคสัญญานะว่าจะลงทุกวันอีดอก
ค่ะ
<laughs> ห้ามข้ามวันนะคะวันละ2โพสต์ก็ได้อะฉันก็ อยากให้มันเป็นแบบว่า อะไรอะ อยากให้มันแบบว่า นั่นอะ แค่นี้แหละ